สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของชาลีพาเพลินครับผมมื้อนี้พามาเบิงอธุรกรรมในด้านอ่าเพิ่นเฮ็ดฟาร์มงัวฟาร์มนะครับฟาร์มควายซึ่งได้ยินข่าวข่าวว่าเป็นซึ่งควายพ่อพันธุ์โตพ่อพันธุ์นี่เป็นควายที่งามเลยทีเดียวครับผมในย่านแถวนี้นะครับเนาะได้ยินข่าวว่าเพิ่นก็บ่อ่ามาตั้งมาทันโดนนะครับถึงเป็นตัวงามมากที่สุดครับหาตัวที่เปรียบเทียบบ่ได้พาเข้าไปเบิ่งอยู่นี่เข้าไปในฟาร์มเพิ่นนี่ก็เพิ่นก็ยังกะยังก็เอาดินมาเทใหม่ๆเนาะครับเทใหม่ๆก็เป็นสถานที่บรรยากาศก็เป็นตาเฮ็ดตาทำเนาะครับเป็นตาอยากเป็นตาเลี้ยงนะครับ เข้าไปทางใต้ๆเพิ่นสิขุดสาปลาอันนี้เพิ่นเป็นขุดโอ้ปลาหลายครับปลาปลาอ่าอยู่ในสระเพิ่นที่ขุดไว้นี่ก็ข้างล่างด้านทิศใต้เป็นสระปลาใหญ่ประมาณสระแรกนี่ประมาณงานควายกว่าๆเนาะครับเนาะเพิ่นก็ปลูกต้นไม้ต้นไม้เนี่ยอ่าต้นแค่บ่ครับต้นแค่นี่เป็นต้นแค่เพิ่นปลูกไว้ต้นแค่หมายความว่าถ้ากินกินดอกมันเนาะครับเนาะอันนี้ก็ต้นสำสาซึ่งปลูกแล้วก็เป็นห่มบ่ทันบ่หลายปีครับบ่หลายปีต้นสำสานี่ก็ได้เซาอยู่ห่มก็บ่เกินสามปีนะครับสามปีก็ได้พักเป็นห่มให้ให้ควายเพิ่นได้อยู่เนาะควายก็ธรรมดาก็มักห่มแหน่นะครับ อันนี้ผมก็มายืนอยู่ขอบสระที่เพิ่นอ่าขุดไว้นะครับเนาะขุดขึ้นมาแล้วก็ดินหลังจากจากที่เพิ่นขุดมาเพิ่นก็เอาขึ้นมาถมเป็นที่เป็นทางออกมาเป็นสถานที่อ่าพักควายนะครับเนาะพักควายนะครับเดินเข้าไปด้านนี่ก็สิเป็นอ่าบ่อน้ำครับบ่อน้ำเพิ่นก็เอาท่อธรรมดา มาวางเรียงรายไว้นะครับนี่วางเรียงรายไว้คือท่อธรรมดา หลังจากนั้นเพิ่นก็เอาน้ำเข้าใส่นะครับเข้าใส่เต็มไว้เข้าใส่เต็มไว้อันนี้เป็นท่อเป็นโอ่งเพิ่นก็ตักน้ำใส่ในด้านข้างนอกเนาะครับเนาะเฮ็ดดีพอสมควรเนาะครับเนาะคือหมายความว่าผู้ที่เพิ่นเคยเฮ็ดกับสัตว์กับควายมานะครับ นี่ ด้านนี้ก็เพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดรั้วครับเฮ็ดรั้ว เรียบร้อยเพิ่นก็ปลูก ซึ่งปลูกพืชที่ อ่าเพิ่น เศรษฐกิจพอเพียงตามองค์เนืองหัวเพิ่นเนาะมีหยังแหน่มี อ่าผักอีตู่ แหน่เนาะครับเพิ่นปลูกต้นกล้วยดอย ต้นบักมี่บักม่วงสารพัดเพิ่นสิปลูกเนาะครับเนาะ อ่าสารพัดเพิ่นสิปลูกไปนั่นก็ ไว้สามารถรับอยู่หน้า อ่าฟาร์มเพิ่น สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เอออันนี้
บ่แม่นผู้ดูแลสัตว์ซื่อ
อันนี้ผู้ดูแลสัตว์บ่ครับ
แม่น
โอ้เอาเจ้าของฟาร์มอยู่ทางไหนเนาะครับนี่เนาะ
พุ่นละทาง
ขออนุญาตบาดคำไปขอเจ้าของฟาร์มได้บ่ครับนี่ ได้ว่าซั่นเนาะครับเอา เอานี่นี่เป็นแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วครับนี่ก็คือสิเป็น เฒ่าแก่ผู้เป็นที่ซึ่งที่เป็น เจ้าของฟาร์มนะครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีโอ้
ได้มาได้นอครับตัวนี้
โอ้ย ไปเรื่อยครับผมไปเรื่อยรายการของผมไปเรื่อยๆขี่รถไปเรื่อยๆ มาจากอำเภอบรบือครับก็เลย อ่าเขามาแถวจังหวัดสารคามเขามานี่ก็เลย พ่อฟาร์ม ควายมิตรควายตัวงามก็เลย แวะ เยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งแต่แล้วครับ ครับครับเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่ง อ่าขออนุญาตบาดคำพาผู้ข้าไปเบิ่ง อ่าจากงัวจากจากควายที่เลี้ยงซื้อมาใหม่ในฟาร์มจังหวัดได้บ่ครับ
ได้ได้ครับได้ได้
เอาได้ได้ครับตามตามเจ้าของฟาร์มไปครับบัดนี้พี่น้อง
ได้
ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเพิ่นพาเขาไปเบิ่ง ไปเบิ่งตัวสำคัญเลยบ่บัดนี้
พัน
ครับเสีย
พ่อพัน
ครับอันนี้เพิ่นว่า
ลูกเบิ่มพันล้าน
อันนี้เพิ่นว่าเป็นพ่อพันธุ์
ลูกเบิ่มพันล้านบ่นอครอบกินยาอยู่นี่
อันเขาเอิ้นพันธุ์หยังก็ครับเนี่ย
ลูกไส้เบิ่มพันล้าน
ครับลูกชาย
สายพัฒนานี่นะ
อ่าครับ สูงประมาณปานใดล่ะครับเสียนี่
ร้อยหกสิบ กว่า
ครับสูง
ร้อยหกสิบสองร้อยหกสิบสามละ
บ่ธรรมดาครับ
สูงหลายดอก
คันร้อยหกสิบ
ตัวใหญ่
สองหกสิบสามนี่ถือว่าสูงบ่ธรรมดาแล้วแต่ว่าความสูงกับความ ความยาว กับกับเนื้อหนังของมันนี่ มันก็มันก็รับกันนะครับ
งูเชือก
อ่า เป็นตัวที่เชื่องมากมากแม่นบ่เสีย
งานเครื่องเครื่อง
เอาขอจับจังหน่อยได้บ่ครับเนี่ย
ขี่ได้
โอ้โอ้บอกหลาครับเอ้ยอ๋อ
ขึ้นได้ขี่ได้
โอ้ ครับ อันนี้อยาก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 เบิ่งกล้องแล้วครับบัดนี้อยากเบิ่งกล้องอ้าวพี่น้อง แม่นสมความเพิ่นว่าเพิ่นว่าเชื่องเนาะครับเนาะเป็น เป็นอันพ่อพันธุ์ที่เชื่องมากที่สุดสำหรับ ผมที่เคยพ้อมาเนาะครับ แต่ละตัวเนี่ยบ่เป็นจังซี่เด้ครับอยู่พ่อพันธุ์ที่ผมไปเบิ่งเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ เขาใกล้บ่ได้นะครับให้เด้ <laughs> ให้โอ้นี่เพิ่นว่าสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่านะครับเบิ่งรูปร่างลักษณะ
โอ้ยสี่ปีกว่า
อ่ะพี่น้องเบิ่งนะครับช่วงนี้เบิ่ง เบิ่งท้าย
อายุสี่ปีกว่า
โอ้ อายุได้จักปีก็เสียนี่
สี่สี่ปี
สี่ปี
เติม สี่ปีหกเดือนนี่แหละ
ครับสี่ปีหกเดือนขณะนี้เพิ่นก็พร้อมที่ สิผสมพันธุ์อยู่แม่นแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อันนี้เพิ่นพร้อมที่สิผสมพันธุ์
พร้อม พี่น้องใกล้ๆลงมาเลย
ครับถ้าผู้ใดใดก็
ประกันจนติดท้อง
ครับ สำหรับเพิ่นสิผสมพันธุ์ให้ก็คือเพิ่นประกัน นะครับประประกันจน จนจนติดว่าซั่นว่าเนาะพี่น้องประกันจนติดเอา พี่น้องจื้อไว้เด้อครับเดี๋ยวแล้วเพิ่นก็สิบอกเบอร์โทรเพิ่นพาไปเบิ่งทางนี้ก็เป็นควายควายแม่บ่ครับเนี่ย
แม่ แม่แม่ลูกอ่อน
อ่าควายอันอันนี้แม่ลูกอ่อน ตัวนี้ก็สิแม่นลูกลูกตัวนี้บ่ครับ
แม่อ่อน แม่ตัวนี้ลูกแม่นี่ลูกพ่อพันธุ์นี่แหละ
โอ้ครับอัน ตัวน้อยๆนี่ก็ลูกแม่อยู่ข้างๆนี่ลูกสามเป็นตัวนี้เป็นตัวที่สามบ่ครับเนี่ย
งานตัวนี้ตัวที่สามท้องว่าน
เออครับ ตัวนี้แม่ครับพี่น้องตัวนี้ลูกตัวนี้ลูกอาบัดนี้ก็ นี่คือพันธุ์พ่อครับเนี่ยนี่คือตัวผู้ตัวเพิ่นที่ผสมไว้ครับเนี่ยอยู่คอกเดียวกันคือเสียเพิ่น เสียเพิ่นผสมไว้ บัดนี้ตัวถัดมาตัวนี้โอ้งามเนี่ยหนังดี ตัวตัวนี้ก็ได้นะแม่นางบ่ครับเนี่ย
สาว แม่นางแม่ แม่นางท้อง หาเดือน
อัน โอ้แม่มันเดี๋ยวนี้ผสมไว้แล้วครับ
สมไว้แล้วสมพอนี่แหละ
ครับผสมพอนี่เนาะครับเนาะผสม
พอ โชค
อ่านี่แม่ตัวนี้ผสมพอนี่ อ่ามีลูกนี่ในท้องนี่ประมาณได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
หาเดือนหาเดือนกว่าครับหาเดือนเครื่องนี่แหละ
โอ้อีก
หาเดือนหกเดือนละ
ครับอีกบ่เดือนด้วยอีกสามสี่สี่เดือนก็จะเห็นลูกน้อยเลยตัวนี้
เป็นเป็นน้องเลย
ครับมานี่เสียพาไปเบิ่งต่อไปอีกครับเนี่ยคอกนี้เป็นคอกร่วม คอกร่วมสำหรับคอกนี้หลายตัวพอประมาณนะครับงามงามครับ อันนี้ก็คือสิเป็นลูกตัวนี้เนาะครับเนาะ
ออก ออกยันนายเลย
ครับ โอ้อันนี้เป็นแม่ม่านบ่ครับเนี่ย
นายงานม่านออก
โอ้ครับแม่ม่านครับแนมเข้าไปในท้องท้องใหญ่ท้องไข่ อ่าแต่ว่าเนื้อหนังโอ้สุดยอดเลยครับ พี่ดีเนาะ
ออกคอก
อันนี้ลูกตัวนี้ก็อุดมสมบูรณ์ตัวนี้ก็แม่มันอยู่
แม่นี่
ครับตัวนี้ลูกพ่อเดียวกันกับผู้โตนั่นแม่นบ่ครับตัวพ่อพันธุ์นั่น
ตัวนั้นบ่แม่นตัวนี้บ่แม่นพ่อนี่
ครับครับครับ
ลูกติดมานำแม่
ครับนี่เนาะครับเนาะ
นี่ก็แม่น
นี่แม่ในลูก อ่าตัวนี้ก็จะมีลูกตัวนั้นบ่ครับนั่น
ตัวนี้ก็ลูกเจ้าโชค นี่ละ
ครับโอ้ครับตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่
ตัวแม่
เป็นลูกลูกตัวเมียเนาะเป็นเพศเมียครับเป็นเพศเมียแล้วก็ลูกตัวเป็นลูกตัวพุ่นครับผมลูกตัว
พ่อพันธุ์ประจำคอก
อ่าพ่อพันธุ์เพิ่นเอามาผสมพันธุ์อยู่ในขณะนี้นะครับเนาะ ตัวสุดท้ายนี่ก็
แม่ แม่ตัวนี้ละ
ครับตัวสุดท้ายเป็นแม่ตัวนี้ ลักษณะการเลี้ยงนี่ อันนี้สิเป็นคอกสำหรับใส่หญ้าใส่
เฟี้ยง
ฟ้าเฟี้ยงให้มันกินบ่ครับเสีย
แม่น ใส่หญ้าใส่เฟี้ยง
อ่าปกติแล้วเลี้ยงใส่ใส่หญ้าบ้านเฮาหรือ หรือเลี้ยงใส่
เลี้ยงธรรมชาติใส่หญ้าบ้านเฮากับเฟี้ยงนี่ละ
ครับเพิ่นเลี้ยงเป็น
บ่ใส่หัวอาหาร
หัวอาหารบ่บ่บ่เล่นบ่ครับนี่
บ่บ่บ่ บ่อาหารเลี้ยงธรรมชาติเลี้ยงธรรมชาติ
หมายความว่าเว้าอยู่นี่ หมาย เสียนี่เลี้ยงเป็นเป็นควายเลี้ยงควายธรรมชาติ
เออเลี้ยงธรรมชาติ
ครับ โอ้พี่น้องบ่ธรรมดาธรรมชาตินี่สวยงามดีครับ
หญ้าเฟี้ยงซื่อ
อันด้านไปทาง นี่เพิ่นก็เอากองเฟียงมากองไว้ครับเนี่ยกองเฟียงมากองไว้เต็มเป็นกองใหญ่ ซึ่งเพิ่นเฮ็ดซุ่มใหญ่ๆ ไว้เพิ่นก็เอาเอาเฟียงมากองไว้เนาะหน้าฝนที่ว่าหน้าฝนก็เอาแจมหญ้าให้มันกินเนี่ย ได้ได้เลี้ยงใช้กากอันอาหารอีกจักอย่างบ่ครับนี่เสียนี่
บ่บ่ได้ใส่อาหารกากอาหารกากข้าวโพดก็บ่ได้ใส่ใส่แต่หญ้ากับฟางข้าวธรรมดา
เป็นประเภทเอ่อแร่เป็นประเภทแร่ประเภทอันนี้เด้อครับ
แท้ก็บ่ให้กิน
อืม
กินธรรมชาติเลี้ยงแบบบ้านเรา
ครับครับครับเพิ่นว่าเลี้ยงธรรมชาติเนาะครับ
บ้าน
เอ่อสมพอสมพอสวยงามดีแหละครับตัวใดก็ได้เนาะครับเจียงไม่ลอยไม่ไรเนี่ยหนังโอ้ ฟาร์มนี่เป็นฟาร์มที่น่าสนใจสำหรับพี่น้อง ผู้ที่เบิ่งคลิปนี้นะครับเนาะพามาเบิ่งแล้วก็ เบิ่งไปทางพี่ครับบัดนี้ฝากพ่อพ่อพันธุ์ไปพี่อีกครับผม อ่าบัดนี้เสียผ้าไปเบิ่งทางพี่อีกบ่มีเท่านั้นเนาะครับเนาะ
หมู่นี่ก็ซื้อ ซื้อมาช่วยมันซื้อเขามาใหม่
ครับตัวนี้เพิ่นก็เอามาใหม่แต่ว่า
แม่นี่ซื้อมาใหม่
งามดีก็
ม่านแล้ว
เนาะครับตัวนี้ก็ได้ก็
ม่านประมาณจักห้าห้าเดือนหกเดือนน่ะนี่
เอาครับ ผสมอันนี้เพิ่นผสมแล้วครับเพิ่นว่าได้หกเดือนหกเดือนครับ
มาผม
อันนี้ผสมหกเดือนตัวสำหรับตัวแม่คอกสุดท้าย
ม่าน ความสุดท้ายก็ม่าน
อ่ามีสองตัว
เชื่อมันม่านมันทุกตัว
อ่าตัวนี้เป็นแม่นางน้อยเนาะครับเนาะ
สองเดือนแล้ว
แม่นางน้อย
สองเดือนกว่าแล้ว
ตัวนี้ผสมมาได้ติดแล้วได้สองเดือนบ่
เออแม่นผสม
โอ้ครับครับเพิ่นว่าได้สองเดือนนี่
ไม่นั่งหน่อย
เอ่อ
ผสมกับนี่แหละลูกผสมนี่ ผสมพร้อมกัน
อันนี้มีได้ก็จะได้ประมาณ
สองเดือน
สองเดือนเท่าเท่ากัน ครับคอกนี้ เพิ่นผสมเรียบร้อยครับ ได้แม่นางน้อยตัวนี้ก็เป็นแม่มันที่เสื่องพอสมควรแต่ว่า เพิ่นก็ได้สองเดือนเพิ่นว่าลูกเนาะในท้อง ซึ่งตัวใหญ่ๆถัดกันไปนั่นก็ได้ ได้สองเดือนครับ
ปรับมือเดียวกัน
สำหรับคอกเลี้ยงเพิ่นก็เฮ็ดเป็นคอกที่สะอาดพอสมควรครับพี่น้องเลี้ยงไปก็ สะอาดพอสมควรด้านหลังเพิ่นก็ มี แท่งน้ำโอ้เพิ่นเฮ็ดดีเนาะครับเนาะ ผมสิ ช่วงนี้เพิ่นบ่ทันได้ได้ย่างพาผมไปเบิ่งดอกเขาว่าผมอนุญาตว่าบาดคำให้ผมย่างไปเบิ่งแล้วเนาะผมไปพาไปเบิ่ง ด้านหลังเพิ่นเฮ็ดอิหยังเนี่ยเนาะครับเนาะ เพื่อให้พี่น้อง อ่าด้านหลังเพิ่นก็สิเป็น อันสุดท้ายเนี่ยเพิ่นก็สิขุดสาปลา สาปลาแต่ว่าน้ำบ่มีเนาะน้ำบ่ทันมีสานี่ครับผมเพิ่นก็ปลูก ต้น หัวสะไคร้เนี่ย ปลูก ต้นมะอื้อน้อยเนี่ยต้นกล้วย ด้านนั้นก็สิเป็นบ้านพักเพิ่น อันนะครับ อวยหน้ามา ทางพี่ก็สิแผงโซลาร์เซลล์ อ่ะเนาะครับนี่เพิ่นก็ใส่ สิ่งที่เก็บน้ำไว้อย่างเรียบร้อยสูงๆพอ เอาน้ำเข้า ให้ควายเพิ่นกินแบบที่ว่าบ่ได้ใส่แห้งเนาะครับเนาะใส่ถัง อ่าขึ้นไปสูงๆ ด้าน มาทางทิศใต้เนาะ ทิศใต้มานี่ก็เพิ่นก็สิ อ่า ครั้งนี้คือสาสานะครับสาปลาเพิ่นมีน้ำแล้วนะครับเนาะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นเดือนที่ อ่าลงไร่ลงนาฝนก็บ่ทันตกหลายปานใดแต่ว่าน้ำก็มี มีแล้วแต่ว่าเพิ่นก็เอาปลามาเลี้ยงปลาก็หลายพอสมควรครั้งนี้ แต่ว่าสาครั้งนี้ก็เพิ่นบ่ทันบ่ทันมีน้ำนะครับ ยังมีต้นเชี่ยบักอือนั่นก็ ยังย้อนลงไปกลางสา อันด้านทิศใต้นี่คือสิเป็นเพิ่นขุดบาดาล บาดาลใส่ อ่าโซลาร์เซลล์ อ่านะครับซึ่งเป็นบ่เกี่ยวกับไฟฟ้า มาปั่นน้ำโดยเฉพาะ นะครับนี่ ปั่นน้ำไว้ถ้าใช้ให้งัวให้ควาย อ่าอยู่ให้กินให้ได้อาบ เนาะบัดนี้ก็ พาพี่น้องกลับขึ้นมาเบิ่งพี่พี่น้องเบิ่งกลับขึ้นมา โอ้สำหรับฟาร์มนี่เป็นฟาร์ม มีพ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์ อ่าตัวราคาหลายแสนเลยทีเดียวนะครับเนาะราคาหลายแสน อ่าพี่น้องผู้ที่อยาก นั่นก็อย่าลืมกันแล้วกันเนาะครับเนาะเบิ่งพ่อพันธุ์อีก จักเทื่อนะพี่น้องเบิ่งคักๆอ่านำควายนี่ มาผสมกับเพิ่นได้เพิ่นว่าเพิ่น รับประกันจนติดเนาะครับเนาะรับประกันจนติด อ่าสำหรับ อาจจะติดต่อเพิ่นได้ก็ อ่าติดต่อทางเบอร์โทรเดี๋ยวเสียบอกบอกอ่าเบอร์โทร อ่าบอกเบอร์โทรจักหน่อยนะครับเบอร์โทร ท่านผู้ที่จะติดต่อมาผสมพันธุ์ครับ ควาย
ศูนย์แปดสี่
พันธุ์ตัวนี้ครับ
สี่ศูนย์เก้า
ครับ
ศูนย์สามแปดหก
บอกอีกเที่ยวนึงครับเสีย
ศูนย์แปดสี่สี่ศูนย์เก้าศูนย์สามแปดหก
ครับอ่าเอามาดีก็สำหรับคลิปนี้ผมก็สิได้ลาได้เสียได้บัดนี้เด้อ
ครับ
กับทุกโชคคนหมานบัดนี้ก็ สิได้ พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกันแล้วกันพี่น้องกด ติดตาม แล้วกดอ่า นั่นพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งกดแชร์ให้สำหรับคลิปนี้เนี่ย นะครับสำหรับมื้อนี้ อ่านะครับเนาะ ผม อ่าไมเคิล ลี อาลาพี่และน้อง สวัสดีครับ